ปรับตัวละครนะ
พี่พัดตามหนูมา
อือหือ
เดี๋ยวหนู ทุกคนมาขึ้นรถเร็วพี่พัดอุ้มน้อง
รอฉันด้วย <laughs> อยู่ไหนยังไม่ได้ไปไหนเลยทีนี้
พ่อพัดหนูอยู่นี่
เดี๋ยวหนูเข้าไปด้วยรอหนูก่อน
ไม่
พ่อพัดหนูอยู่นี่
นี่ไงมินิมินิ
พี่พัดรอหนูด้วยไม่มีใครรอเลย
นี่ไงมินิมานั่งรถแล้ว
นั่งด้วย
อือหือ
รอด้วยอย่าทิ้ง
ครับ
จะขับรถแรงหน่อยนะ
ฉันไป
ด้วยเหรอ
ครับ
รถสามารถลอยได้ ทุกคนอยากเห็นรถลอยปะ
ทำไงอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดแล้ว
<laughs> อยู่หน้าโรงพักเนี่ย
อ๋อนี่ไง อ้าวเฮ้ย
มาอย่าอุ้มอย่าอุ้ม
เฮ้ยใครก็ได้อุ้มเพื่อน
ยังไงอ่ะ
อย่าอุ้ม
หน่อยใครก็ได้อุ้มเพื่อน
อย่าอุ้ม
อือหือ
ก็บอกแล้วไงอย่าอุ้ม
นี้อย่าร้องได้ปะพี่พี่รำคาญ
อืม
จะนั่งไงอ๋อ
เดี๋ยวไปอาบ
มินิเอารถเข็นขึ้นมา
ป้าก็อาบก่อนเด้
มาเดี๋ยวเอารถเข็น
อ่ามินิ
พี่พาตัด
เอารถเข็นไป
พี่พารหัสอะไรนะ
โอ้ยหนูขอทำงานก่อนนะ
พี่พารหัสอะไรนะ
ใครจะเข้ามาเหรอ
ฮะ
ภูมิใจ
ใครจะเข้ามา
น้อง
เรา
ไม่
โซลา
สปอร์รถเองก็ได้
หนูถามเฉยๆหนูจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
พ่อพาแป๊บนึง
ทุกคนมาที่
ขอเล่นสปีดก่อน
อ่าเดี๋ยวไปรับน้องเดี๋ยวไปรับน้องอ่า
อย่าร้องทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะหนูไม่เข้าใจเลย
มินิ <laughs>
มาขึ้นรถพี่
ครับ
โอ๊ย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 
ไม่ขึ้นรถหนูอ่ะ
ไม่มาบ้านพี่
ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินเสียงมินิเลยอะไรนะเสียง
พี่ปิดไมค์มินิหรือเปล่าพี่ปิดไมค์มินิหรือเปล่าหนูเข้ามา
ไม่ได้ปิด
เขาอยู่ไกล
รอ
ไม่
ห่าง
ด้วยรอด้วยรอด้วยรอด้วยเออรอด้วยรอด้วยเออเออรอด้วยรอ
เดี๋ยวพี่ซื้อบ้านแล้วกันนะมินิ
พี่พัดอยู่ไหน
เอาบ้านแบบ
อยู่บ้านหลังที่ยี่สิบ
อยู่บ้านหลังที่ยี่สิบ
พรีเมียมได้ไหม
สอง
สอง
อ่ะเอาบ้านแบบพรีเมียมได้ไหม
บ้าน
หนูจะปล้นบ้านพี่
บ้านที่มีของเล่นเหรอ
ไม่ได้
พ่อพัดเอาบ้านแบบที่แบบ
บ้านที่มีของเล่น
อือหือ
เย้
บ้านอย่างนี้
โอ้โห
หนูขอนอนได้ไหม
สถานเลี้ยงเด็ก
หนูขอนอนได้ไหมมัน
พ่อพัดเริ่มอัดคลิปลงเนี่ย
เออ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 โยโยเออ
อัดไปแล้ว
ใครใครถาม
เออโยโยโยเออเอาไปไปโยโยเออเออ
ให้เป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อย
เออ
แป๊บหนึ่งนะหนูขอวิดีโอที่หนูอัด
ใครตุ่มน้อง
เล่นสไลเดอร์
ชอบชอบเลยอันเนี้ยสไลเดอร์
ไม่กินลาบ
มินิไปรับน้องเดี๋ยวไปรับน้องอ่ะ เดี๋ยวไปรับน้องเดี๋ยวไปรับน้องอ่ะ
อ่ะ
อย่าร้อง
เอออย่าไปรับน้องอย่าไปรับน้องอ่ะ
เปิดอะไรอ่ะ ครับ ภูมิใจเปิดอะไร
ไม่มาบ้าน
หนูไม่ได้เปิดใครเปิดก็ไม่รู้
ไม่ค่อยได้ยินเสียงใครเปิด
พี่ปิดไฟมินิหรือเปล่า
ใครเปิดอะไรซ้ำอ่ะ
เขาอยู่ไกลห่าง
มาแล้วมาแล้วป๊าป๊า
อะไรหรอ
ใครเปิดอะไรซ้ำใบบัว
มากินข้าวกันให้หนูเป็นเพื่อนร่วมบ้าน
เออเออโยโยเออเออโย
ให้
เออ
โยโยโยเออเออโยโยโยเออเอออะโยโยโยเออเออ
เป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อยไม่งั้นจะปล้นบ้าน
ให้หนูเป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อยให้ถ้าไม่งั้นจะเป็น
อะโยโยโย ปล้นบ้านหนูจะปล้นบ้านหนูรู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหน
ให้เป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อยสิ
ให้หนูเป็นเพื่อนร่วม
เป็นแล้วเป็น
ใครอยากรู้ว่า
บ้านหน่อย
แล้วเป็นแล้ว
ตู้เซฟอยู่ไหนบ้าง ตู้
ฮะ
จะนอนตรงไหนก็นอนพัดลม
เซฟอยู่นี่ตามหนูมา
ให้หนูเป็นเพื่อนร่วมบ้าน
แล้วมินิล่ะมินิอยู่ไหนเดี๋ยวให้เป็นเพื่อนร่วมบ้าน
มินี่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะมินี่อยู่ไหน
นี่หนูจะพาหนูจะ
มินิ
เออ
นี่หนู
มินิ
ครับ
จะพาไปหาตู้เซฟ
ตัวเล็กนี่ มินิตัวเล็กมินิแอบอยู่แล้วมั้ง
มินิอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม ไม่บอกอย่าหลอกถามนี้ขอร้อง
มินิอยู่ไหน
อะไรนะ
มินิไหนมินิอยู่ไหน
มันด่าหนู ไม่อยู่บ้าน
ฮัลโหล
เอาน้อง
น้องไม่อยู่บ้านพี่บาสเป็นคนยังไง
ที่ตู้เซฟหนูหนูหาตู้เซฟเจอแล้ว
หนูต้องเบา หนูต้องเบาเสียงคนใดคนหนึ่งแล้วก็ให้ หนูเบาเสียงก็ได้
พ่อพัดรู้ไหมหนูแต่งตัว
ไอ้บอส
เสียงมันจะ
หนูไม่ได้
เท่ไหม
ได้ไม่ไอ้นี่
เกี่ยว
พ่อพัดหนูแต่งตัวเท่ไหม
โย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 เออ
อือฮะ
เอาอยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกัน
โย โอ้ใครเล่นสไลเดอร์โอ้ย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 ตกตกโอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันน้องอยู่ไหน
นี่ไง
ตอนนี้หนูสร้างบ้านใต้ตอนนี้หนูสร้างบ้านใต้บันไดอยู่
พี่บาสไม่ต้องมายุ่งกับห้องหนูละ ตอนนี้หลับอยู่หลับอยู่
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
อยู่อยู่บ้าน
พ่อพัดหนูเจอห้องลับ
ห้องลับอะไรอ่ะ
ห้องลับอยู่ไหน
พ่อพัดลองมาดูสิ
หาหนูให้เจอหนูอยู่ในบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่
มินิเล่นซ่อนแอบเดี๋ยวพี่หานะ
อ๋อ
เออ
พี่
พ่อพัด
เล่นซ่อนแอบ
พัดตามหนูมาพี่พัดตามหนูมา
ไม
อยู่ไห่นอ่ะ
ไปด้วยไปด้วย
นี่มินิอยู่นี่มินิอยู่นี่
ไหนอ่ะ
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 ไงเดินต้มเปี้ยมอยู่เนี่ย นี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
<laughs> โป้ง
มินิ
เจอมินิแล้ว
แอบ เล่นซ่อนแอบกันไหมเล่นอัดคลิปซ่อนแอบกัน
<laughs>
อะไร
มินิ
อ่าเล่น
มินิ
มินิกลับมาบ้านเร็วเดี๋ยว
มินิลงลงเนินไปแล้วพี่บัส
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนซ่อนมินิหาเอาไหม อ่า
โอเค
แล้วหนูก็อยากหนูเป็นคนซ่อนด้วยพ่อพัด
ใคร อือหือเดี๋ยวว่าพัดขอซ่อนก่อน
ไม่หนูขอซ่อนด้วย
พ่อพัดอยู่ไหนโย
เหลือกันทีเดียว
หนูขอซ่อนด้วยได้ไหม
ฮะ
ทุกคนมาเร็ว
น้องพูดอะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจ
นั่นสิ
เธอมารับฉันหน่อย
อ๋อเธอมาแล้วฉัน แล้วหนูจะวิ่งไปทำไมสักไกลเลย
มารับฉันหน่อย
พ่อพัดทำไมไม่ล็อกบ้านอ๋อเย็นเจอเจอ
ครับ
ไก่กรีมาเข้ามานี่
เธออุ้มเราหน่อยสิ
ต้องหาเราให้ได้นะถ้าหาเราไม่ได้
พี่พัดกำลังซ่อนแอบมินิต้องมาหาพี่ อ้าวไปรับหนูหน่อยอ่ะ
แล้วเดินไปทำไมสักไกลขนาดนั้น
นั่นสิวิ่งตามก็
พี่บาสลองมาดูหนูอะ
เดี๋ยวแล้วหนูวิ่งไปทำไมตั้งไกลเราพอวิ่งตามหนูก็วิ่งหนี เออแล้วก็ให้พี่วิ่งหา
เราแอบอยู่เลยฉันขอแอบด้วย
หนูอยู่ไหนแล้วพี่อยู่น้ำพุเนี่ย
พี่พัดน้องเรียกน้องเรียกพี่พัดว่าไอพี่พัด
แล้วหนูอยู่ไหนมินิ หนูแอบ
พ่อพัดอยู่ไหนอ่ะ
หนูแอบที่ไหนอ่ะพี่หาอยู่เนี่ย
แล้วมินีวิ่งไปสักไกลเชีย
ใช่วิ่งไปทำไมอ่ะ
นี่มินิอยู่นี่มินิ
ผมมา
พ่อพัดอยู่ไห
อยู่นี่
ต้องรอนานเลยอ่ะ
น
ทุกคนทุกคนรีบซ่อนเร็วมินิจะหาแล้ว
ทุกคนรอแป๊บเราขอเข้าก่อน
วันนี้ฉันเสียงแหบนะ
พ่อพัดอยู่ไหน
อือหือ
มาเดี๋ยวพาไปแอบคนที่ไม่
พ่อ พ่อพัด
ครับ
ทีนี้อย่าอย่าอย่าแปะพี่อย่าแปะพี่
เราต้องรอนานเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ ยใครแม่งตะโกนวะ
เปล่าครับ
ไม่มีใครตะโกนเลยมีแค่เธอนั่นแหละ
พ่อพัดอยู่ไหน
เยอะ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 
เพราะพัดซ่อนอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะใครจะหาก็หา
หนูหาหนูหาก็ได้
มินิ พี่พัดอยู่ไหนล่ะ หนูจะแต่งตัวเป็นสีแดง
หนูหาก็ได้หนูยอมหาหนูยอมหาก็ได้ หาก็ได้โอ้โห
อืม ไหนมินิล่ะ
พ่อพัดอยู่ไหนอ่ะ
หืมซ่อนหาอยู่
หนูหาแล้วนะ
หาเลย ใครเป็นคนหานะ
มีนี้
หนูหาวิปครีมหาวิปครีมหา
วิปครีมวิปครีมกับมินิ
เดี๋ยว
หนูอยู่ในปะ
พี่พัดให้ทายว่าหนูอยู่ไหน
พ่อพัดหนูให้ทายว่าหนูอยู่ไหน
แต่หนูอยู่ในห้องห้องนอน
ห้องนอนเหรอโอ้โห
หนูอยู่ในห้องหนูอยู่ใน
รู้แล้วรู้แล้ว
ครับ
ไปนะ
พี่พัดอยู่บ้านหลังที่เท่าไหร่อ่ะ
อยู่ในอยู่บ้านหลังเนี้ยแหละหลังเดิมเนี่ยแหละ
ใครเป่าไม้เนี่ย
ช่วยด้วย
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะ
แต่พี่ไม่เห็นมินิตามหาพี่เลย ใบบัวหนูไปตามหาน้องสิ
พี่พัด อุ้ยใครเป็นหนูพี่พัดเป็นหนู
จ้าเอ๋
ไม่ได้แบนเขา
นี่ใคร
reset ตัวเฉย
พี่พัดแล้วตัวหนูเข้าไม่ได้เลยนี้
อยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนหนูมีใครเห็น
ๆอืม
เมื่อกี้เหมือนหนูเห็นใครบางคนด้วย
อ๋อเราเอง
วันละ
กำลังหาอยู่
มีนี่มีนี่มีนี่
เห็นมินิแล้วเห็นมินิแล้ว
นี่ไปห้องยาไปนี่สามารถพูดได้เพราะว่านี่มีไมค์ไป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 มินิไปห้องยาเขาจะ
ทีนี้ต้องพูดใกล้ๆไมค์
ทุกคนเตะมินิออกเลย
ไม่
พี่ แบตหมดมินิแบตหมดไปชาร์จแบต
อืม
อุ้ยน้องน้อง
พ่อพัดอยู่ไหนถามจริง
ก็พัดซ่อนอยู่ ยอมหรือยัง
อย่าพี่แพทพี่แพทใบมาก็ได้ว่าพี่แพทอยู่ตรงไหน
พี่พัดอยู่ไม่ได้อยู่ในตัวบ้าน
คนหาชิพาที่กำลังกระโดดอยู่อะ
ไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอ
ใช่แต่อยู่ในเขตบ้าน
ป้า ไปชาร์จแบต
พ่อพัดเฉลยให้หนูหน่อยหมดเวลา
มันเป็นพื้นสีอะไรเป็นพื้นสีอะไร
มันเป็นพื้นเรียบ
แล้ว ทุกคน
อ๋อสีเขียวใช่ไหม
ๆอืมสีเขียวใช่ไหมเหรอ
ใครเป็นคนหา
ชาร์จแบตน้องหน่อยแบตห่มด
ใช
ใครเป็นคนหา
สีเขียว
หนูมาหาซะบนหลังคาเลย
โห
เข้ามาแล้ว นี่พ่อมาแล้ว
พ่อพัดอยู่อยู่ไหนหนูหนูหาไม่เจอเนี่ย
หนูหาแถวนั้นไม่
พ่อยังไม่มา
สิบนาทีนะคะ
เจอ ใบให้ว่าไม่ได้อยู่หน้าบ้าน
ด้วยก็ได้
ไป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 หาดีไปหาพ่อ
ไม่ให้เจ้าตัวจะบังการพายแม้กลัวต้องตายก็ไม่เป็นไร
ใบให้ว่าไม่ได้อยู่แถวหน้าบ้าน
เดี๋ยวอีกแปดนาทีขอเล่นก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบแวบ ใครอ่ะคนนี้ใคร
โอเค แม่เราเอง
ไอ้ ไอ้อะ ทุกคนไหนทุกคนอยู่ไหนกันนะหนูหาพี่พัดจนหนู
จนเมื่อยแล้วโอ้โหเราเป็น
พี่ อยู่บ้านหลังที่ยี่สิบสองเนี่ยเดินไปเดินมาพี่เห็นอยู่เนี่ย แล้วอีกคนก็ไปเล่นสไลเดอร์
บ้านหลังที่ยี่สิบสองเหรอ
อีกคน
เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะเหมือนเห็นอะไรแวบ
ทั้งแมปเลยเนี่ย
อีกคนไปเล่นสไลเดอร์อีกคนก็เดินอยู่หน้าบ้านอีกคนก็เพิ่ง
เอาพ่อพัดดูจ้องจานปิดเหรอ
ใช่อีกคนก็เพิ่งออกมายืนอยู่หน้าประตู
ๆเอ้ย
น่าจะใบบัวมั้ง
ไหนอ่ะหนูขอดู
ขี้โกง
อืมหืมหืมหืม
พี่พัดหนูถามจริงพี่
ไม่บอกไม่บอก
พี่พัดอยู่นอกบ้านหรือหน้าบ้านเนี่ย
ดู
อยู่ไหน
หลังบ้านเอ้ย ไม่ได้อยู่หน้าบ้าน
อยู่นอกอยู่
อยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
สงสัยพ่อพัดน่าจะอยู่ข้างหลังบ้านนะมั้ง จริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูข้างหลังบ้าน
ลองไปหา พี่พัดต้องอยู่นิ่งๆนะต้องให้หนูหาให้เจอนะ
พ่อพัดหนูจะกดไปมั่วๆ
เอ๊ะ หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอกแอบเนียน
ใครอ่ะ
<laughs>
พี่พัด
แอบเนียน
เอาเจอเหรอ
ใครหาเจอเนี่ยใครหาเจอเนี่ย
ไม่บอกว่าไม่ได้อยู่ในบ้านไม่ได้อยู่ในบ้าน
หนูขอเล่นตัวก่อน
ไม่ได้อยู่ในบ้านไงแต่ว่าอยู่นอกบ้าน
อุ้มหน่อยสิ
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
ไหนบอกไม่ได้อยู่ในบ้านเนี่ยมันหลังบ้าน
ก็อยู่หลังบ้านไง
บอกแล้ว
ใจไม่รู้สิ
ฮะ
หนูบอกแล้วว่าห้ามหนีพี่พัดเป็นคนพี่พัดเป็นคนหาเลย
แต่เราเราเป็นคนหาบ้างนะ
อือหือ
ได้โอเค ได้ได้
เขาไม่ได้เป่าไม้ใบบัวเธอนี่ทุกทีเลย
จะเป็นคนที่ใจ
พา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 แอบอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะโอ้
เราจะ
เนียนเกิน
เนียนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะต้องตัวเล็กๆด็อกเด็กด็อกเด็กก่อน
อืม
พี่พัดต้องหาหนูให้เจอ
อ้าวตกลงใครหาใครอะไรเนี่ย
อะไร
พาพาเป็นเนียน
มีคนอยู่วันแล้ว
อ้าวหนูตาย
หืม
ต้องมีคนหา เพราะว่า
เราคือคนหา โอ้โอ้เออเอ้ย
แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน แต่บอกว่าอย่างเดียวก็คืออยู่หลังบ้าน
หนูอยากได้ หนูอยากให้ภาพพัด
สิเอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะใครหาเร็ว
ยังนับไม่เสร็จ
ใครจะหาก็หา
อ่านับเร็ว
หาแล้วเขียนหา
สิบเก้าแปดเจ็ด
เป็ด
หกห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มยังเอ่ย
เริ่มแล้ว
เฮ้ย
หาไม่เจอหรอกเพราะแอบเรียน หาไม่เจอหรอก
ไม่ภูมิใจอย่าทำอย่างนั้นมันโผล่
บอกอย่างเดียวอะว่าอยู่ในบ้าน
ภูมิใจ
บอกอย่างเดียวแค่อยู่ในบ้าน
โอเค ไม่ภูมิใจ
อยู่ไหนกันโอ่ยปกโป๊กปกโป๊กคูเซ
มัน
หนึ่งสองสาม
บอกอย่างเดียวอ่ะ คืออยู่ในบ้าน
ใช่อยู่ในบ้าน
แต่หนูอยู่หลังหนูไม่อยู่บ้าน
ไม่มีใครทุกคนไม่รู้จักตู้เซฟกันเลยเหรอ ทุกคนไม่เคยเห็นตู้เซฟในบ้านเลยใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชุบกับชุบผัดชุบ เมื่อกี้อ่ะ ป้าคุณเนี้ยตังค์ไปห้าบาท
ทุกคนใครเห็นชื่อวันใหม่บอกฉันด้วยนะ
หืม
ฉันไม่บอกว่าฉันเขียนชื่ออะไรแต่ว่า
โอ้ เจอแล้ว ภูมิใจ
แตะฉันให้ได้สิแตะฉันให้ได้สิ
หนูเจอใครก่อนน่ะ
หนูเจอหนูก่อน
ถ้าเจอ
อ๋อ
หนูก่อน
ถ้าเจอใครก่อนคนนั้นต้องเป็น อ๋อ ดูแล้วดูแล้ว ดูตอนนี้ดูดูบ้านอยู่ เฮ้ย เล่นซ่อนแอบตอนนี้ไม่ได้ เล่นแต่ เล่นแต่ตอนเช้าได้ เดี๋ยวโดนผีลักซ่อน เดี๋ยวโดนผี
พี่ผา
ไม่ใช่หรอไม่ใช่น้ำเข้าแล้ว
พาพาหนูเจอ หนูเจอเป็นคนแรกเลยอูเวอูเว
อือหือเดี๋ยวตาต่อไปหนูต้องหา
ถ้า เจอไม่พอเจอหรอก
พาพาอยู่ไหน
เดี๋ยวจะนับถอยหลังพร้อมกันนะทุกคน สิบ
ไม่หนูต้องถามคนหาดิคนหาเขายอมได้ยังไง คนหา
ยอมยัง
เธอเจอยัง
อุ้ยแล้วอีกคน
คนใหม่ คนใหม่
ในนี้ไม่คนในนี้ไม่
วันใหม่พี่ใบ้ให้ว่า ที่พี่อยู่มันไม่เป็นสไลเดอร์ก็เป็นบันไดอ่ะ
หนูจะใบ้ให้ว่าหนูอ่ะอยู่แบบ
พี่พัด นั่นไงหนูเห็นแล้วพ่อพัดอยู่ใกล้ๆหนูตอนที่หนูจะแอบเมื่อกี้ นัก
ภูมิใจอะไรเนี่ยไม่
โป้ง
ต้องหาหาเหลือใครเหลือใคร
ไม่ต้องให้คนหาเขาหาสิหนูอย่าไปบอกสิ
เหลือใครอีกเหลือเราเหลือเรา
เหลือใครอีก
พ่อพัดหนูโป้งพ่อพัดแล้ว
เหลือเราด้วยเหลือเราด้วยหาเราให้เจอก่อน
พ่อพัดอยู่ตรงเนี้ย
ภูมิใจอย่าบอกสิหนูจะบอกทำไมเรา
ไปแล้วไปแล้ว
รับอุ้มหนูสิ
ไปแล้ว
ไม่ภูมิใจหนูต้องไปไอ้นี่ดิยังไม่ถึงตาที่หาหนูต้องหาเลย
อ๋อ
วันใหม่ต้องหาก่อน
จะยอมหรือ ยัง ยอมหรือ
เหลือกี่คนแล้วตอนเนี้ยเหลือกี่คนแล้ว
ยัง
เหลือฉัน
ไม่รู้
โอ
คนเดียว
ต้องจะรับ้พัก เหลือฉันเหลือฉันด้วย
เห็นไหมเจอเลยอ่ะวันใหม่เจอเลยอ่ะภูมิใจอ่ะอย่าพึ่งสิ โอ้หมดกัน
ภูมิใจขี้โกงอ่ะให้ฉัน
เออ วันหลังจะไม่ซ่อนด้วยแล้วอุตส่าห์ไปหาที่ซ่อนดีที่สุดแล้วเนี่ย
โหพี่มา
ไม่มีใครหาฉันได้เจอหรอก
แต่ตอน ตอนเมื่อกี้หนูเห็นพ่อพัดกำลังแอบใกล้ๆหนูอ่ะหนูซูมอ่ะ
เพราะพัดไปแอบก่อนหนูวิ่งตามมาทีหลังแล้วก็ไม่เนียน
พี่พัดพี่พัดต้องหาหนูให้เจอ
ฮะ หนูอยู่ไหนอ่ะในบ้านเหรอ
ใช่
หนูอยู่ในบ้านอ่ะ
พี่พัดจะยอมเปล่ายอมเปล่า
พ่อพัดหนูรู้แล้ว
ยัง
ตามหนูมา มาใคร
ยอมเปล่ายอมเปล่า
วัด
แน่จริงก็หาให้เจอดิยอมป้ายอมป้ายอมป้า
เหลือกี่คนบอกเรามาหน่อย
ยอม
เดี๋ยวหาใบบัวก่อน
ตอนนี้เหลืออีกสองคนก็คือฉันกับ ใบบัว
ฉันกับใบบัวอะไรของเธอเนี่ย
หาฉันให้เจอก่อน
อยู่หน่อยเฉลยหน่อย
ฮะ
เยอะเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
พี่พัด
ไปมาหน่อยดิ
ป้าพัดหนูต้องเป็นใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าหนูได้โป้คนแรก
พี่พัด
ใบมาหน่อย
ใบบัวเธออยู่ชั้นไหน
เออ
พี่พัด
ไม่บอก
มัน
อยู่ชั้น
ป้าพัด
ครับ
อยู่ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
อะไร
ชั้นแรก
ป้าพัดอย่าแกล้งหนูสิ
อยู่ชั้นแรกอยู่ชั้นแรก
เดี๋ยว ชั้นแรกชั้นแรกเหรอ
มาแล้วโอ้ย แต่ว่าให้ทายว่าอยู่ศาลเอ้ยหาใครเจอบ้าง
หนูเห็นเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาไหม
ไม่เห็นเลย
แอบโคตรเนียนเลยเนียนเหมือนเหมือน
เฮ้ยลูกปั้นเลย
อุ้ยใครอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะมาพ่อพัด
เอาภูมิใจอย่าเพิ่ง
พ่อพัดให้หนูเป็นเพื่อนร่วมมือที่
ก็นึกว่าใคร
อือฮึเดี๋ยวนะ
ใครอุ้มใคร ใครนี่หนูอยู่
เดี๋ยวนะ
หืม
ใบบัวเหรอใบบัวก็น่าจะซ่อนอยู่แถวแถว
ไม่บอก
พี่พัดดูกล้องวงจรปิดดิ
เอาตะกร้าสแกน
แถวแถวหลังบ้านแถวแถวหลังบ้าน
หลังบ้านเหรอโอเคหลังบ้าน
อ่ะ
งั้นเราไปดูไป
ยอมยังยอมยัง
ลองไปดูที่พี่ซ่อนเมื่อกี้ดี
ยังไม่ยอม
เอ้า
นึกว่าใครโหภูมิใจ อย่าโป้งมาดี
วันใหม่เจอไหม
ยอมหรือยัง
อะไรเนี่ย ฮะ
ยอมไหม
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
อืม
แอบโคตรเนียน
ยอมไหม
ใบมาอีกหน่อย
ไปไหนนาน
หนูจะนับถอยหลังแล้วนะ
ไม่เธอต้องใบอีกหน่อยเพราะมันใกล้จะจบตาแล้วอ่ะ
เอิม
ๆเฮ้ยมันจะเช้าแล้วเหมือนกัน
เหลือ ตรงข้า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 งหลังบ้านข้างข้างหลังบ้าน
อืม ข้างๆหลังบ้าน
ข้างๆหลังบ้านก็ดูแล้วมันก็ไม่มีนะ
เขาอยู่
อ๋อสงสัยเขาแต่งตัวเป็นสีดำมั้ง อันน้องตับเป็ดอะลองลองเอาตะกร้ามาดูดิ
อืม วันใหม่หนูเอาตะกร้าออกหาสิ ตะกร้าสแกน
อ่ะนับถอยหลังยัง
หรือว่าอยู่บนข้างบนอะชุบอะชุบ
ดูเปล่านับถอยหลังเปล่ายอมเปล่า
ไม่ยอมยังไม่ยอม
อืม
พวกเราก็ยังไม่ยอมพวกเรากำลังจะ
ยอมไหม ยอมไหมยอมไหมยอมไหมอ่ะยอมก็ยอม
เออยอม
เอ๊ะ
ยอม
มาที่สถานีตำรวจ
โอ้โห
อะไรของเธอเนี่ยเขาเล่นตรงนี้ โอ้โหเสียเวลาเปล่าๆใบบัวขี้โกง
มา ดิ มา
โอ
ใบบัวเธอขี้โกงอ่ะ
้ย เออ เขาหาในบ้าน เขาเล่นหากันในบ้านเธอไปทำไมสถานีตำรวจใครเขาจะไปหา
แต่ หนูรู้ก็อยากโป้งนะโป้งไปกิน
เออ
แน่จริงก็อุ้มเราดิ
ก็มีคนขี้โกงฮะก็
หนูไม่รู้
ตอนนี้
ประมาณนี้แล้ว
อ่ะ
ถือรถเข็นอยู่นะ
กัน
โอเค
เล่นด้วยกินด้วยเอา